หอม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องสามแสบนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสลามกันนะคะ จริงๆเราจะมาแกล้งน้อง ท่านทีเปิดสลามเลยหน่อย เปิดได้ไหม
มาม่าแบบไม่ตัด
เจเจ๊เปิดให้
แม่
เป็นไรลูกเป็นไร
ไม่เอา
อะไรอ่ะ
เป็นสาว ไอ้นี่เจ๊ป้าป้าแบบใช่ไหม
แมงสาบทำไมก็ทิพย์ไม่กลัวแมงสาบ ไอ้แมงสาบหลอกน้องด้วย
จริงๆแล้วเนื้อสลาม texture ดีมากค่ะแมงสาบหายไปไหนอ่ะ